เย้
วันนี้ค่ะ Behind the Scene หัวใจในสายลม EP 10 11 12 ค่ะ
จุกๆกันไปเลย
วันนี้ก็คือถือว่าจะเป็นการปิดคลิปแล้วหัวใจในสายลมนะคะทุกคน แต่ว่าก่อนไปดูค่ะพี่แก้ม
ฝากทุกคนด้วยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งข้างๆพวกเราด้วยนะคะ
พูดคุยคอมเมนต์ถือเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเรานะคะเผื่อเพิร์ธชิมอนมีซีรีส์คู่กันอีก
ต้องมีค่ะ
เนาะหรือไม่จะเป็นมาร์คภวิน หรือว่าวิวจูนซึ่งมีกันอยู่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
เราก็จะได้มาดูถ้าเกิดแบบมีแฟนคลับรออยู่มีเยอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
คอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นไปจ้าไปดูคลิปกันค่ะ
ไม่ต้องเป็นแฟนกันเลยก็ได้ ตอนนี้แค่มีเธอมายืนใกล้ๆแค่เธอ
คิดถึงอ่ะ
ความสุขมากมายถ้ามากกว่านี้ฉันกลัวจะดูวุ่นวาย
เด็กล้างรถ
นี่นะครับสูตรตอนเช้าจะได้ตื่นๆกันนะครับเพราะง่วงเหลือเกินมะนาว
อ๋อคือมะนาว
เกลือ
น้ำลายไหล
ใครอยากตื่นนั้นแนะนำได้สูตรนี้มาจากปอนครับ
อ๋อ ต้องตื่นนะคะ
เนี่ยผมว่าแบบเหมือนคนทำอะไรผิดอ่ะ
มองไว้มองแล้วมอง
แต่มองอย่างนี้
ยังปั่น
เออ
วอร์มน้องครับ สัมภาษณ์หน่อยครับน้อง
นี่อะไรครับ
ซีนเมื่อกี้คือซีนอะไรครับ
ซีนนอนโรงพยาบาล
แล้วยังไงต่อครับ
แล้วคุณก็พาผมขึ้นไปดาดฟ้า
อ๋อ ที่พามาดูดาวตก
ใช่
แล้วขาใส่เฟือกอยู่
ตอนนี้ หิวข้าว อยากกินข้าว
หิวมากไหมครับ
มาก
หิวมากถ้ากินข้าว
แล้ว
กี่โมงนะ ทุ่มหนึ่งเหรอ
เข้าประตู ปอเอาไปปึ๊บโอ้โห
อ๋อจำ
สวัสดีคุณครูใช่ไหมเขาเป็นครูเรา
สวัสดีสิ
เขาเป็นครูต้องสวัสดีสวัสดีครับอะไร
กูว่าเรื่องที่มึงอ่ะไม่มีเงื่อนงำแน่เลยกูดูโคนันมากูรู้
อาจารย์มีรุ่นพี่เป็นทนายอยู่ ส่วนค่าจ้าง เอ้ย ส่วนแล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าจ้างด้วยนะ เดี๋ยวอาจารย์ช่วยออกเอง
เดี๋ยวหนูช่วยออกด้วย
ไม่เป็นไร ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะ แต่ก็ขอรับไปแค่น้ำใจแล้วไปไว้
เดี๋ยวพี่มึงก็ติดคุกจริงหรอก
ปล่อยไม่ติดคุก
เออจริงเฮียกูว่างั้นอ่ะ
คนไหนคือชิมอน คนนี้เหรอ
คนนี้
แล้วคนนี้ลุยแป้งเหรอ
ใช่
เหมือนไหมเนี่ย
น่ารัก
เนาะ แต่น้องจูนสำหรับหนูยังเล่นเป็นนักเรียนอยู่อะยังไม่เหมาะกับคุณครู
น้องยังเป็นเด็กน่ารักน่ารัก
ตกลงมึงเป็นคนยิงใช่ไหม
ใช่
แล้วมึงทำแบบนี้อะไรวะ
โอ้ย
แล้วมึงทำแบบนี้อะไรวะ
เจ็บไหมวะ
กูแค่จะขโมยของไปใช้หนี้อ่ะแต่กูไม่คิดว่าคุณก้องจะมาเห็น
เออ
กูขอร้องเถอะ
แรงมาก
มึงบอกความจริงมาว่าคืนนั้นมึงทำเหี้ยลงไป กูได้ช่วยมึงได้ไง
ลืมเถอะที่กูสัญญากับพ่อกับแม่ไว้ว่ากูจะดูแลมึง
บทพระเอกบทพระเอก
นี่เป็นไงพี่ชายมาเป่ามือให้น้องด้วย
เออ
เปล่าครับเฮ้ยเราเนี่ยเราต้องอยู่นู่นไม่ใช่เหรอ
เจ็บจริง
ยังหลงทางแก้ไขก่อนเดี๋ยวก็หายแล้ว พี่ผมเป็นยังไงบ้าง
ฉากปล่อยมือใช่ไหม
เออฉากนี้
เป็นคนคุณก้องเกียรติเองครับ
ฮะ ผมว่ามันต้องมีอะไร
ชอบความขยี้อ่ะตึง
ผมขอเข้าไปคุยกับพี่ชายผมได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ หลังจากนี้พี่ชายของน้องต้องถูกนำตัวไปฝากขังที่เรือนจำเพื่อสอบสวนเพิ่มขอตัวครับ
ปล่อย
มึง
ผ่านครับผ่าน
แสดงว่าพ่อมีโอกาสไม่ฟื้นครับ
ก็คงต้องรอดูอาการอีกระยะหนึ่งนะครับ ตอนนี้เพิ่งผ่าตัดเสร็จหมอคงบอกอะไรมากไม่ได้
ได้เวลาค่ะดราม่าสุด
เอาละครับตอนนี้ก็จบซีนเปียกฝนไปนิดหน่อย เรียกได้ว่านิดหน่อย เพราะว่าต่อไปนั้นคือเปียกแบบ เปียกเปียกเปียกโอ้ ไปเราไปเตรียมตัวซีนต่อไปกันครับ
รู้ไหมหนูกำลังนั่งนึกอะไรอยู่กำลังนั่งนึกว่า EP นี้เราด่าใครไปบ้าง
เออใช่ นี่ใช่ EP ที่เราต้องด่า
ใช่ไหมเราด่าเยอะแน่เลย
โอ้
เกิดอะไรขึ้นวะ เฮ้ยผ่านแล้วขอบคุณครับผมเลิกกองแล้วขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่
เออ
กลับบ้านเถอะ
ต้องเป็นแฟน ก็ได้ ตอนนี้แค่มีเธอ
มายืนใกล้
แค่เท่านั้นก็มีความสุขมากมายถ้ามากกว่านี้ฉันกลัวจะดูวุ่นวายแต่ยังไม่ต้องเป็นแฟน
กันเลยก็ได้
ตอนนี้แค่มีเธอ
มายืนใกล้ๆโอ้โห
เท่านั้นก็มีความสุข
อันนี้ในซีนหรือนอกซีนในขี่คอกัน
นอกหรือเปล่า
นอกใช่ไหม
ฮัลโหลครับพี่เนม คุณก้องกำลังจะถูกฆ่า
ฮะไอ้ก้างไปโรงพยาบาลพ่อมันจะถูกฆ่าพ่อมันตายพ่อมันตาย
ยังปั่น
ใกล้ตายแล้ว
พอเป็นงั้นเสร็จปุ๊บเนี่ย
ไปโรงพยาบาล
อะไรนะพี่
คุณก้องเราจะถูกฆ่ารีบไปโรงพยาบาล
ฮะไอ้ข้างไปโรงพยาบาลพ่อมึงถูกฆ่า เร็ว
ได้เลย
หัวจริงเมื่อกี้ไม่ได้แกล้ง
หน้ามอนอยู่เนี่ย
ไม่ทันแล้วตะวันต้องเร็วขนาดนั้น
แหม
เอาละครับผมวันนี้นะครับแล้วก็เป็นคิวถ่ายที่โรงพยาบาลนะครับแต่พิเศษก็คือเรามีผู้ทักจากแฟนคลับนะครับผมก็ต้อง
น่ารักจังเลยอะแฟนคลับอ่ะ
4 คันนะครับผม
ว้าว
มีบ้านคู่ กำลังดูอยู่ว่าอยากกินอะไร
ไอติมไอติม
เดียวหรืออยากซ้ำหรอสองรอบสองรอบก็ได้
เก่งเกิน
สองรอบสองรอบจะได้แบบได้ที่นอนแล้ว
ขวาสอง
ขวาสอง เข้าไปจะต่อยเขาพี่กันได้
ใช่แต่ถ้าคนเราต่อยจริงอะต้องต่อยซ้ำเพราะเราจะกลัวเขารู้ไง
เงียบๆใส่นะนี่มาโรงพยาบาลนะมึง
เสียงเปิดลั่น
ปัง เรานึกว่าโดนแล้วหลับตาเนี่ยเสียวแทนแล้ว
อ๋อที่เราว่าเยอะๆ
นิดเดียว
เข้าอกหัวใจเลย
รีบโดนยิงเมื่อกี้เป็นไงบ้างครับ
สบายมาก
เมื่อกี้เป็นไงบ้างครับโบ
สบายมากครับสนุกมากเลยครับ
เออ
ปิดกล้องครับ
กล้อง
เป็นไง
เนียนปะเนียน
ไม่เห็นเนียน
แต่นี่คือไม่ได้ยิน เอาแล้วไม่ได้ เราได้ไงวะ
จังหวะ
ยังไงก็วิ่งเชื่อไหมยังไงก็วิ่งวิ่งวิ่งเพราะว่ามีปัญหาเรื่องหูอยู่แล้ว จริงต้องวิ่งแน่ๆเลยเอ้ยขอเล่นดีกว่าเอาแล้วอันนี้นะครับมันก็คือซีน action ก็คือซีนที่แบบสายลมจะโดนยิงเว้ยก็จะมีพี่มอเตอร์ไซค์เขาขับมาเพื่อยิงสายลมนะนี่กำลังเซตเอฟเฟกต์กันด้วย เอฟเฟกต์จริงเอฟเฟกต์จริงจังนะฮะตอนนี้แล้วพี่เขาก็ต้องให้นี่อุดหู
อ๋อหนูก็นึกว่าที่อุดหูใช้สำลีอุด
เราก็ไม่ต้องนี่เวขิงเขาแล้ว ตื่นเต้นมากเพราะว่าตอนนี้คนเยอะมากอยากเห็นไหม นี่นะฮะคนเยอะมากนะครับซีนนี้ซีนที่ใหญ่มากเลยโอ้โหเนี่ยคันนี้ใหญ่มากเลยนะ
เป็นไงครับซีนนี้เฉียดตาย
ครับก็ตื่นเต้นดีนะครับเป็นครั้งแรก
ยังไม่ถ่ายเลย
นี่เหงื่อออกแล้วนะนี่ตื่นเต้นแล้วนะ
อันนี้มือร้อน
เอาร้อนโอเคเอาแล้วสายลมจะต้องไปวิ่งหนีแล้วให้กำลังใจสายลมด้วยนะครับผม
จ้า
ไปแล้วเดี๋ยวไปดู
มีพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วย
ไป let's go
ขี่มอไซค์
อ๋อขี่มอไซค์
บิ๊กไบค์ไหม
เฮ้ยเอา
เฮ้ย
เมื่อกี้ยิงจริงเหรอ
มันเป็นเอฟเฟกต์
นะครับเมื่อกี้ได้
เสียวเลยใช่ไหมเสียว
ยิงมาแล้วนะครับ เหนื่อยมากเลยวิ่งไป5 รอบวันนี้ได้ผอมแล้วทุกคนวันนี้ได้ผอมแล้ว
เฮ้ยไม่ทำอะไรพี่นะ ไอ้เป็นคนเป้า
น่ากลัวมากเลยอะ
เนาะ
ถ้าแบบเพิร์ธ อ้ายดูดิ เพิร์ธเขาต้องมี skill ในการขับมอเตอร์ไซค์นะคะ
ใช่ใช่เขาชอบ
เขาชอบ
ใช่ไหมแหมรู้ดีนะ
รู้ดีจ้ะ
ตอนนี้ก็เลิกกองกันแล้วนะครับผม wrap เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้เวลา
ถ้าบังคับไม่ดีล้ม
เมื่อกี้ดิฟกันมันเลยนะครับต้องขอบคุณกังหันด้วยนะครับที่ขับมารับนะครับผม
ไม่ทันนึกหัวนึก
สนุกสนานไปเลยโอเคดังนั้นวันนี้
อ๋อ
เจอคิวหน้านะครับผมว่าเราจะซ่ากันได้ไหมวันนี้พลังงานเหลือไงก็เลยซ่าได้โอเคเจอกันคิวหน้ามึงสอง ยอเย็น
เราก็เทคเป็นซีเรียสไม่เป็นหมุนหงิดไปโอ้ย
หรือไม่
หลุดชัวร์มาขนาดนี้แล้ว
สรุปแล้วใครนะที่มันไล่ยิงเรา
ก็ผมก็คงไม่รู้ไงพี่ผู้ใส่หมวกกันน็อกมาสองคนอยู่ก็ถือปืนไล่ยิงผม
นี่ถ้ามันเป็นปืนจริงนะทำไมน้องไม่โดนยิงล่ะโอ้ยนี่จะบอกนะ
ตำรวจก็แสดง
เล่นได้แบบน่าหวั่นไส้มากเลยอะ
แม่ติดอะ
โคตรดีเลย
อันนี้ไงไอติมหนูปักไว้ไอติม อ้าวอันนี้มีมาแต่ภาพป่ะไม่เห็น
เออไม่เห็น
แค่เท่านั้นก็มีความสุขมากมายถ้ามากกว่านี้ฉันก็จะดูวุ่นวายแต่ยังไม่ต้องเป็นแฟนกันเลยก็ได้ ตอนนี้แค่มีเธอมายืนใกล้ๆ
ว้าว
เท่านั้นก็มีความสุข
ขอให้มาเต็มๆนะ
Behind the scene ก็เอาเหรอ
ไอ้ก้างปุ๊บเราไอ้ก้างปุ๊บ
ใครเริ่มเหยียบ
ก้างพ่องอ่ะคืนแล้วลูกทุกคนก็ลืมจบ
โอ้โห
แล้วเดี๋ยว
ก็วันกูนอนอยู่ที่เนี่ยเบื่อชิบหายอยากกินแอปเปิ้ลเนี่ยบอกให้หน่อยดิ
มีอะไรขนาดเนี้ยรู้บอกเอง
ไหลเจ็บจัง อุตส่าห์เอากระสุนไปบังให้แฟนอุตส่าห์เอากระสุนไปบังให้แฟน
อุตส่าห์เอาตัวไปบังให้แฟน
เอากระสุนไปบัง
เออ
บอกเองดิ
โอเค
เสร็จนะครับ
มีแรงขนาดเนี้ยรู้ก็บอกเองเลย
เจ็บไหล่จังอุตส่าห์เอาแขนไปบังให้แฟน
เอ๊
ไม่ยอมบอกแอปเปิ้ลให้
บอกก็บอกว่า
พี่โลขออีกทีนึงเต้นให้น่ารักแดนออกแบบเนี้ยเต้นให้น่ารักบอกก็บอกนะบอกก็บอกนะ
ซีนดำ
คุณแสดงมืออาชีพขอยืนหน่อยใส่ลงเข้ามาหน่อย
กันพ่อคิดว่า จะไม่ได้
เสียงพ่อเป็นเอกลักษณ์มากเลย
เตะพ่อซะแล้ว
โอ้โหสำหรับเรื่องเลย
เป็นไงครับ ของจริงบอกแล้วว่าคนของจริง สุดยอดครับ
แรงคุณภาพ
มืออาชีพ
จริง
นี่ สักนิดก็ยังดีว่ะ ว้าวแต่ตอนนู้นบทสมบทบาทไปอีกอะ
ไม่มีกินบอลเลย
ต่อไปแป๊บนึง
อ๋อตอนอุ้มกระโดดอุ้ม
ก็ก่อนไปเรื่อยๆเลยนะ
มีดูกระโดดอุ้มด้วยเหรอ
นี่
ทำไมหนูจำไม่ได้อะ
เนี่ยกระโดดเขาเต็มๆเลย
อ๋อ
เออ เป็นไงล่ะ
ตื่นเลยช่วงบ่าย
ตื่นเลยครับได้กาแฟไปแก้วนึงครับพี่ชายผมเอง
เรียนจบ
มีพี่กับน้องมาดิ
พี่น้องเลิกอยากเป็นพี่น้องกันแล้วในตอนนี้
เหมาะสม
ปีนี้เป็นไงบ้างพี่
จบแล้วครับมาถึงชีวิตผมมันจบแล้วตอนนี้
ถ่ายใกล้มาก
เรามาถ่าย
เขาไม่หล่อคือตายนะจ๊ะ
ใช่
ไปเรื่อยไปเปื่อย
หล่อไงคะ ทุกอนู
เออ
หนึ่งสองสามไม่เฮ่หน่อยเหรอหนึ่งสองสาม
เฮ้
หนึ่งสองสาม
เฮ้
สามสองหนึ่งเฮ้
เฮ้
อ้าว เฮ้
ยัง
มาต่อยกูวะ นี่ไหนเราก็เรียนจบแม่งแล้ว
มีวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะเว้ย แม่งต่อยกัน แล้วก็รู้คำตอบด้วย มึงก็ลองเป็นแฟนกูดิ มึงก็ลองเป็นแฟนกูดิ มึงก็ลองเป็นแฟนกูดิ
อยากรู้เบื้องหลังอ่ะ เขาจะขำหรือเขินกันวะ
มึงอะไรเป็นแฟนกู
เออ ว้าว นี่
สวัสดีครับคุณกั้งใช่คุณกั้งที่ติดต่องานมาหรือเปล่าครับ ผมสายลมนะครับ
ได้ยินว่าไม่รับงานแล้วไม่ใช่ครับ
จริงๆก็ไม่รับนะครับได้ยินมาว่าคุณกังหันเนี่ยสอบติดมหาลัยที่อยากเข้าได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีบริการพิเศษ
เอาตัวเองเล่นกันก็ว่า
เอออันนี้จริง
แล้วแต่นะครับ คุณลูกค้าเนี่ยต้องไม่อาบน้ำก่อนนะครับ ร้อน
น้ำร้อนแน่เลยอ่ะ
มันทำอะไรอ่ะ
เกียร์กระโดดลง
อะไร
น้ำละมั้งน่าจะเหยียบเข้าไป
น้ำใช่
ร้อนสภาพนี้นะครับ
อ้ายดูดิลูกฉัน
เอ้าจบแล้วเหรอ
เร็วเนาะ
โอ้โหทำไมน้อยจังเลยอ่ะ
กำลังฟินเลยอ่ะ
นี่รอเบื้องหลังในอ่างเลยนะ
เออพี่กำลังจะพูดเหมือนกัน ร้อนเฉย
กลายเป็นร้อน โอเค ก็ถือว่าคลิปนี้จบลงแล้วนะคะ ก็ได้เห็นความน่ารักนะคะของนักแสดงทุกคน
ใช่ค่ะ น่ารักมากคือดี ต้องมีเรื่องคู่มาแล้วจ้ะ
ต้องรอหนูแต่หนูคิดว่าเคมีดีขนาดนี้ต้องมี
ต้องมีสิ
จะพลาดได้ยังไงอะ
ถูกต้อง
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะทุกคนก็คลิปนี้ก็ถือว่าปิดจบหัวใจในสายลมแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
เราก็เอาจริงพอมาดูก็ยังคิดถึงเรื่อยๆนะ
คิดถึงจริง
เนาะ
จริง
ก็หวังว่าอนาคตเพิร์ชิมอนจะมีซีรีส์คู่กันอีก
แน่นอน
เพราะว่าตอนนี้มาร์คภวินเขาก็มีแล้ว
ใช่
เห็นวิวจูนแต่เขาก็มีที่เป็นอะไรนะที่มีของมิวเลิฟไปเนาะแล้ววิวจูนก็เล่นในนั้นด้วย
ใช่
ตอนนี้ก็รอลุ้นเพิร์ชิมอน
ถูกต้อง
นะคะโอเคคลิปนี้ก็ช่วยหน่อยละกันทุกคนคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเวลาน้องๆมีซีรีส์เราจะได้มีแฟนคลับเพิร์ชิมอนรอดูเรานะอะไรเงี้ยเราจะได้แบบมาทำนะคะแล้วก็ห้ามลืมค่ะพี่แก้ม
ห้ามลืมเลยค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งข้างๆพวกเราด้วยนะคะ
คลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะถือว่าปิดจบแล้วนะขอบคุณที่อยู่กับพวกเรามายาวนาน มากๆเลยนะคะโอเคบ๊ายบายค่ะทุกคนบ๊ายบาย